บ่ว่าสิเป็นสถานีรถไฟฟ้าข้างบนบ่จะยังบ่เห็นแม่บ้านนะแต่คือมันสะอาดอยู่ตลอดเวลา
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีเบาแจ๊บสองมือเบาแจ๊บต้องสองมือความเป็นระเบียบเนี่ย
สบายดีสบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
แทนแทนแทนนี่ฮะบาวบวกกับเบาแจ๊บตอนนี้อยู่ที่นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับอยู่ที่สกายวอล์กนะฮะชิดลมเนาะพี่น้องเนาะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อมาจาก BTS เนี่ยฮะไปยัง ห้างนี่เลยห้างเกสรอมรินทร์
เกสร
นี่
โอ้เกสร งามเนาะบาโบงามขนาดทางนี่
งามบ่เบาแจ๊บ
สุดยอดเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งย่านความเจริญของเมืองไทยที่บ่าวแจ๊บ
อ๋อแม่น
และสิ่งนี้ที่บ่าวโบอยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นโอ้งามบ่บ่าวแจ๊บ
งามงามงาม
อ๋อโธ่ คนทั่วโลกเพิ่นต่างอยากจะมาหม่องนี้เด้บ่าวแจ๊บ
โอ้
จากด้านบนถึงด้านล่างด้านล่างก็เป็นพื้นที่สะอาดสะอาดเด้บ่าวแจ๊บ
นั่นน่ะ
โอ
เบิ่งป๊า
้
ดเจ้าเบิ่งดูนะ คือ ไผมากวาดเอาง่ายๆคู่มือเบิ่งแต่ละมือนี่สดใส แต่ทุกที่ทุกแห่งบ่ว่าสิเป็นสถานีรถไฟฟ้าข้างบนบ่จะยังบ่เห็นแม่บ้านนะแต่คือมันสะอาดอยู่ตลอดเวลา
เมืองสะอาดนะบ่าวแจ๊บเนาะ
หรือว่าด้วยประเทศเพิ่นบ่มีฝุ่นบ่มันจึงสะอาดอยู่ตลอด
ก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่นดูแลเอาใจใส่นะ
บ่
นี่คือเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยฮะเจ้าบ้านพา แขกเฮ็ดจังไดเพิ่นก็เฮ็ดตามเด้
อา
เจ้าบ้านเพิ่นปฏิบัติเฮ็ดความสะอาดเด้มีความ
อาๆ
เขาเอิ้นว่ามีความกระตือรือร้นมีความรับผิดชอบในการบ่ถิ่มขี้เหงื่อบ่ถิ่มขยะเบิ่งที่ละพื้น
มีเลยเนาะนอนกิ่งยังได้เลยแม่นบ่บ่าวแจ๊บแถวบ้าน <laughs> เห็นมักสไลด์เลยเล่น งามอีหลีบ้านโอ้สุดยอดเลย
อันนี้จะเป็นห้างเกสร อมรินทร์เด้
บ่อนนั่งนะป๊าดคักนี่บ่าวโตบ่าวโบ้เบิ่งนี่ ไปแบบระเบียงน่ะโอ้โฮ สุดยอดเนาะ
งามเนาะ
งามและบรรยากาศวิวโอ้ย
ไป บ่าวแจ๊บเดี๋ยวเราพากันย่างไปตรงสกายวอล์กที่จะไปตรงชิดลมเอ้ยเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ไป เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ไหนยังบ่ฮู้อีกนะเซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็
ว้าวบ่าวแจ๊บเป็นจั่งใดความงาม
สุดยอด
เบิ่งบันไดนี่บ่าวแจ๊บ ขนาดย่างขึ้นสะพานลอยเด้
มีไฟ
บ่ต้องย่างให้มันเมื่อยเด้บ่าวแจ๊บ
มีไฟโดมอยู่ตรงนี้โดมสะพานเลาะโดมมัน ยังเคินยัง มีโดมอีกนะเข้าห้างเลยโอ้ย
อันนี้เป็นทางเข้าห้างเลยบ่าวแจ๊บ โอ้นี่เป็นทางเข้าห้าง
เอากระยางมาได้ สำนีพอ
โอ้โห บ่าวแจ๊บ
อ๋อ ลึกเนาะ
มาพาบ่าวแจ๊บไปย่างไปเบิ่งทางย่างลอยฟ้าจะเบิ่งทางย่างลอยฟ้านี่บ่าวแจ๊บเบิ่งความเจริญนี่
ย่างมาแต่ปุ๊บเนาะเชื่อมกันมาปุ๊บเชื่อมกันแบบโอ้โห
ย่างไปตั้งหลายกิโลเดี๋ยวมันบ่ต้องลงบ่ต้องเหยียบ
ต้องลงพื้นเลย
บ่ต้องลงพื้นดินเลย
ว้ายลึกเนาะ เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเฮ็ดงามอีหลีเฮ็ดได้ดีขนาดเนาะว้าย
มาพี่มาพี่
ไป
เป็นได้พื้น
สะอาด สะอาด
นี่กล้องวงจรปิดพร้อม
โอ้ มีทุกอย่างเนาะ มี เรื่องความปลอดภัยอีกนอกจากไอ้ความสะอาดแล้วก็มีความปลอดภัยมีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างไว้ให้เราเนาะ อันนั้นแหละฝรั่งเพิ่นจะมีความมั่นใจในประเทศไทยเนาะหลายชาติยังมั่นใจในประเทศไทย
โอ้โหความมั่นใจก็เป็นสิ่งสำคัญเพื่อจะมาเที่ยวมุมนี้มุมนี้
โอ้ ปาดโตผสมผสานระหว่างป่ากับเมืองเนาะอันนี้ เบิ่งนี่ฮะ โอ้
สิ่งที่คนไทย
บ่แม่นเบิ่งในหนังเลย
เพิ่นบ่ลืมนะคือธรรมชาติเด้บ่าวแจ๊บ
บ่เพิ่นใส่ใจสภาพแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมเนาะ
มานี่มานี่มานี่ เว้าอีหลีบ่าวแจ๊บเจ้าอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
โอ้ย ไปๆมาๆก็หลัก20กว่าปีขึ้นแล้ว
บ่เคยมาอีหลีติ
บ่าวแจ๊บสิบ่ได้สันทัดในเมืองเลยเขตนอกที่บ่าวแจ๊บสันทัด บอกเลยว่าส่วนหลายเบิ่งแต่ธรรมชาติ
ส่วนหลายอยู่ชานเมือง
ชานเมืองเลยแหละต่างจังหวัดใช้คำนี้เลยตอนนี้
นี่บ่าวแจ๊บเบิ่งนี่อันนี้คือทางเชื่อมต่อไปยังห้างเด้
ห่างยังก็
แล้วก็ห้างเด้ห้าง
มีแต่ห้างว่ะแล้วมีแต่ห้างบ่
นี่ห้างเกสรนี่อันนี้ก็ห้างเกสร
โอ้สองฝั่งเลย
แม่นฝั่งนี้จะไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โห
แล้วก็จะไปตรงนู้นเลยยาวไปถึง สยามสแควร์สยามพารากอน
ช่วงนี้ไหน
นี่แหละต่อไปพุ่นแหละ
อ๋อนี่โอ้นึกว่าบ่แจ๊บคิดว่าแค่ตรงนั้นเชื่อมมาถึงพื้นที่เนาะ
และก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ให้ความเคารพและก็ศรัทธาจุดนี้จะเป็น ศาลในศาลพระพรหมเด้
อ๋ออันนี้ศาลพระพรหมบ่นี่โอ้คนหลายคนหลายคนหลายแท้
แม่น
แสดงว่าเพิ่นมีความศรัทธาในสิ่งนี้เนาะนี่เนาะ
เพิ่นมาขอเรื่องการงานเด้คนต่างประเทศมาแล้วเพิ่นก็มาแก้บนเด้
บ่โอ้สถานที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกนะเนี่ยเนาะ
แม่นนี่ศาลท้าวมหาพรหมเลยเด้
โอ้ พี่น้องสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคนหลายนี่พี่น้อง
บ่าวแจ๊บลองเบิ่งนะด้านล่างจะมี
อุ้ย แล้วมีช้าง
รำแบบรำไทยเด้
อ๋อ มีช้างช้างนี่มาถวายบ่หรือว่าเนี่ยไหนเนาะ
เพิ่นมาบนไว้แล้วเพิ่นก็เอามาถวาย
แสดงว่าเพิ่นประสบความสำเร็จนั่นนี่เนี่ยที่เพิ่นขอเนาะ
แม่นอันนี้คือมีเห็นที่เราเห็นนี่คือ 99% เลยเป็นชาวต่างชาติเด้
โอ้แสดงว่าตรงนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะเนี่ย
นี่แหละศาลท้าวมหาพรหม
โอ้เนาะเนาะ
ตรงสี่แยก
เพิ่นก็เฮ็ด สี่แยกหยังอันนี้
นี่เบิ่งนี่ก่อนเบิ่งนี่ก่อนเบิ่งนี่ก่อน
ราชดำริ
เห็นบ่
อ๋อเดี๋ยวมาแล้วโอ้โค
รถไฟสองชั้น้เนี่ย
ง นั่นน่ะ ป่าเป็น
สองชั้นเนี่ย
โอ้ แล้วก็แลนแบบนี้เนาะ ป่าต้องเหมือนแต้มแต่งเอาไว้เลยนี่
มาพี่มาพี่บ่าวแจ๊บมาพี่
ทางไหนทางนี้แล้วทางไหน
จุดนี้เพิ่นจะบอกว่าเป็นสี่แยก ราชประสงค์
นี่ราชประสงค์บ่นี่
แมน
โอ้นี่ราชประสงค์ โอ้ได้ยินแต่สื่อเนาะออกโทรทัศน์ ราชประสงค์
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวแจ๊บเพิ่นก็คือสิดีใจเนาะได้เห็นความเจริญของเมืองไทย ถามความลึกๆกดจากใจของบ่าวแจ๊บเนี่ยบ่าวแจ๊บคิดจังไดกับเมืองไทย
ความลึกๆมีหลายอย่างมีหลายเรื่องมี ความในใจนะคืออันดับแรกเลยชื่นชมก่อนชื่นชมประเทศไทยชื่นชมคนไทยที่เพิ่นความคิดเรื่องการคิดประดิษฐ์สร้างเพิ่นนี่มันสุดยอดแล้วก็ ความมีน้ำจิตน้ำใจเนาะบ้านเมืองเพิ่นนี่สะอาดสะอ้านเนาะ ผู้คนหลายเชื้อชาติหลาย ประเทศเข้ามาเนาะหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะแล้วก็เพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสร้างไว้เนาะประเทศไทยนี่ โอ้สุดยอดเลยว่ะ
บ่าวแจ๊บบ่าวแบบนี้นะ บ่าวบ่อยากถามบ่าวแจ๊บอีกหนึ่งคำถามเนี่ย บ่าวแจ๊บชื่นชอบเมืองไทยฮักเมืองไทยบ่
โอ้ฮักที่สุดเลยบ่บอกตรงเลย
เอาแล้วบ้านเจ้าของล่ะบ่ฮักติ
บ้านเจ้าของก็ฮักอยู่แล้วคนเฮาโดยสัญชาตญาณคือเกิดมาก็ต้องฮักพ่อฮักแม่เนาะฮักถิ่นกำเนิดของเจ้าของอยู่แล้วแต่ประเทศไทยเป็นหนึ่งประเทศที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วหลงฮักเนาะความฮักเนี่ยมันก็บ่สิ้นสุดเนาะฮักบ้านตัวเองบ่แม่นสิ บ่ฮักเมืองไทยบ่ได้เฮามาเห็นความสวยงามความมีน้ำจิตน้ำใจความฮักเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติได้บ่ได้สรรสร้างบ่ได้แบบมีไผบังคับได้บ่าวโบเอ้ยฮักของมันเองได้ไผก็แล้วแต่ถ้ามาอยู่ข้อยเชื่อเลยก็ต้องฮักเมืองไทยคือกันหั้นนะ บ่แม่นว่าบ้านตัวเองบ่ฮักฮักคือกันความฮักมันมีอยู่แล้วไผก็คือกันแต่เฮามาเห็นสิ่งเหล่านี้ผู้คนเนาะโดยเฉพาะผู้คนน่ะมีความเป็นมิตรไมตรีแห่งประเทศไทย มันก็หลงฮักโดยอัตโนมัติเนาะเฮาบ่ได้ฮู้ดอกว่าเฮาฮักตอนใดหั้นนะประเทศไทย นี่แหละ
อันนี้คือความฮักของบ่าวแจ๊บที่มีอยู่มีต่อประเทศไทย
แม่นๆบ่โบแม่น
ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งไฮไลท์อีก
อยู่ตรงไหนยาวผม
ตามบ่าวโบมาบ่าวแจ๊บ โอ้โหเบิ่งถนนก่อนเบิ่งถนนก่อนนี่ ความเจริญของเมืองไทยบ่าวแจ๊บ
ยอดสุดยอด อ๋อตัวโบโบแพนกล้องให้เบิ่งแหน่ตัวนั้นบ่แจ๊บสะออนแห้งเลยหั่นน่ะตึกนั่นน่ะคือตึกหยังนั่นฮะ
โอ้โหตึกอีหยังเนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะผู้ใดฮู้บอกบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บไปเด้อ
อ๋อ สร้างเป็นลั่นๆขึ้นไปแบบโอ้เหมือนในนิยายเลยนี่ฮะ
เหมือนคือจังเพชรเลยเนาะ
เออ โอ้ตัวนั้นจะพันแล้วได้ให้งามขนาดนั้นเลยฮะป้อแล้วสิขนาดใดวะเนี่ย
เหมือนตึกเอราวัณนะพี่น้องนะ
แม่นบอกบ่แจ๊บบ่ฮู้แน่นอนเลยบ่แจ๊บบ่ฮู้แน่นอนแต่ฮู้ว่า รูปทรงเพิ่นน่าสนใจดึงดูดขนาดเลยแนมปุ๊บเนี่ย งามเนาะโบเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่แหละคือความเจริญของเมืองไทยนะถ้าเบิ่งแล้วนะ สำหรับตัวจุดที่บาวโบเคยอยู่นะคงตามหลังหลายต่อหลาย10 ปีเลยเนาะอีก10 ปีก็คือสิตามบ่ทันมามุมนี้บ่แจ๊บ โอ้ โห จุดนี้ตรงไปจะเป็นประตูน้ำเนี่ยห้างแพลทินัมประตูน้ำ
อันนี้วะ
แมนอันนี้คือถนนราชดำริได้บ่าวแจ๊บ
อ๋อ ราชดำริบ่นี่
เนี่ย
แยกยังก่อนนี่นะแยกก่อน
อันนี้สี่แยกปทุมวัน
อ๋อสี่แยกปทุมวันเนี่ย
สี่แยกราชประสงค์ขอสขอไว้พี่น้อง
ราชประสงค์ราชประสงค์
ปทุมวัน UMBK
อ๋อสี่แยกราชประสงค์จุดนี้ก็สุดยอด
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ่าวแจ๊บรถไฟฟ้ามาแล้วโอ้ โอ้
แล้ว สุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องขับเลยงามเลย โอ้ยพี่น้อง
ไปบ่าวแจ๊บเฮาลงไปด้านล่างกัน
ไปไปไป
ไป จากที่เฮาย่างมาฝั่งนั้นบ่าวแจ๊บ ฝั่งนี้เป็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เด้
โอ้เพิ่นเปิดให้เฮาเข้าบ่
ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิด
เฮามาเช้ากันที่ของเราเนาะ
เฮามาฝั่งนี้ก่อนซั่นบ่าวแจ๊บ
ไปไปไปเลย
ฝั่งนี้จะมองไปเห็นสิ่งที่ อยากให้บ่าวแจ๊บได้เห็นเด้ มานี่เลยบ่าวแจ๊บมานี่เลย โอ้โหมุมนี่ รถไฟฟ้าแล่นผ่าน
เพิ่นสร้างเป็นตัวนี้สร้าง
มุมนี่จะตรงไปสี่แยกปทุมวันหมดเลย
อ๋อราชประสงค์ตรงนั้นปทุมวันเนาะ
ไป